สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเถิด
อยากได้ความคุ้มครอง ก็ไปทำ พ.ร.บ. สิวะ
พ.ร.บ. ทำแล้วมันจะไปได้อะไร
รู้ไหม พ.ร.บ. มันดีไง เดี๋ยวข้าจะพาไปดู กรณีบาดเจ็บ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น 30,000 บาท และถ้าเป็นฝ่ายถูกกรณีบาดเจ็บ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 80,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพ จะได้รับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท
ต้นไม้ตาย
ใจเย็นๆ อย่าไปคิดมาก เจ้าอย่าไปคิดมากเลยนะ ใจเย็นๆ ไว้ กรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาท อย่าคิดมากนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ กรณีนอนโรงพยาบาล จะได้รับค่าชดเชยวันละ 200 บาท แต่ไม่เกิน 20 วัน
จะไปไหนเนี่ย
ไปนอนโรงพยาบาลไง ไป
ไปไหนกูไม่ไปแล้ว
ไม่ใช่แค่รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะ ที่ต้องทำ คันนี้ก็ต้องทำ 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 กุญแจรถ
พ.ร.บ.ดี๊ดี ไม่มีไม่ได้แล้ว